ผลงานได้นะครับด้านหน้าเวที อาจารย์เบาคีย์ไหมสักนะ เป็นอย่างเจ้า ดังกว่านี้ได้ไหมเป็นอย่างคือแบ่งชนชั้นห้องแท้ สุดยอด อสุรกายโหดร้ายเป็นปีเจ้าฟังดีๆมันก็มี แต่หัวใจโอ้หักหน้าตาดี มันก็มีเดินน้ำตาสุดท้ายสุดที่เขา เป็นอย่างเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายของเธอ ถ้าฮักเจ้าอีบ่แพ้กันเป็นอย่างคือแบ่งชนชั้นบ่แพ้เขา บอกได้ อสุรกายโหดร้ายเป็นปีเจ้าฟังดีๆมันก็มี นะหัวใจโอ้หักหน้าตาดี มันก็มีเดินน้ำตา โอ้หักหน้าตา คุณพี่เตรียมมาแค่สองร้อยยี่สิบเท่านั้นครับ มันก็มีเดินน้ำตา ขอบคุณทุกเสียงปรบมือครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่น้องสมุทรสาครสักหน่อยนะครับบันทึกภาพความทรงจำดีๆซึ่งกันและกันครับ มีใครมากับกิ๊กไหมครับด้านหน้าเวที ไม่มีนะครับโอเคนะครับขออนุญาตนะครับ นับหนึ่งสองสามแล้วยิ้มสวยๆนะครับพี่น้องครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามยิ้มครับ อีกหนึ่งรูปครับพร้อมครับหนึ่งสองสามยิ้มครับ ขอบคุณครับ